ของฟ้าเป็นหนึ่งนี้เปิดเกมบุกแรกเลยครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งจู่โจมเข้าไปศอกก็มีเหมือนกัน
พูดดังๆนิดนึงนะ เป็นไงบ้าง
ครับผมครับผมรณชัย ต.รามอินทราครับ
เออพอใจผลงานไหมวันนี้
วันนี้ก็ตามสไตล์ครับฝีมือครับ
โอ้ยม้วนเดียวจบเลยเราเห็นขึ้นไปรับอาชีพแล้วทำไมไปช้าจังให้อาชีพด้วยเหรอ
เจ็ดเจ็ดหมื่นครับ
โอ้ อาชีพก่อนชกใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเราเป็นต่อตลอดใครบ้างอะเจ็ดหมื่น
ก็เฮียตีรามอินทราแล้วก็น้าแก้วล็อกสองแล้วก็พี่เพชรมุกดาหารครับแล้วก็ทีมงานพี่พี่
ครับทำไมวันนี้เราชนะง่ายเกินคาดไหม
วันนี้ก็ตามสไตล์ครับก็ ฝีมือครับพี่พี่เขา เดินเดินช้าก็เลยเข้าเข้านอก
น้ำหนักเราทำได้อะไรบ้าง
ผมก็ อยากชิงแชมป์ครับร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองสถาบันไหนก็ได้
เดี๋ยวน้ำหนักจะไปก่อนครับ
โอเคพี่แป๊ะพูดอะไรหน่อยพี่ วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ต่อยเหมือนที่เราแก้เกมมาจากค่ายครับก็เด็กเขาทำได้ครับก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับที่เชียร์และเป็นกำลังใจให้กำลังใจ ก็ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้
โอเคขอบคุณครับ
ร้อย น่าจะร้อยยี่สิบสี่ร้อย
ไฟไฟหน้าเขาร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่
ครับร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่ก็ต่ำต่ำกว่านี้ไม่ไหวแล้ว พอใจกับผลการชกของเราไหมวันนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ
เอาฝากอะไรถึงแฟนคลับเราหน่อยครับ
ครับก็ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังครับวันนี้ครับก็ เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ก็ยอมรับว่าน้องเขาก็มาดีมาเก่งใช้ได้
เป็นไงรณชัยเป็นไงบ้างวันนี้
นะครับ
รณชัยเป็นไงบ้างผู้ชกเหรอ
เร็วครับ
อาวุธอะไรที่แบบทำให้เราลำบากใจเลยว่าวันนี้
ขวางครับ
อืมลูกขวางใช่ไหมเขายาวกว่าด้วยใช่ไหมอืมอ่ะไม่เป็นไรครับเอาใหม่ขอบคุณครับ
น้ำเป็นไง
โอเคครับ ทำทำแล้วเสียงเชียร์ไม่มีมันก็ก็เข้าใจ
ท้อไปเองครับ
ใช่ทำแล้วเสียงเชียร์เงียบนะเรา
วันนี้
ช้าด้วย
วันนี้เราปั้มไม่ได้ด้วย
เราช้าไปหน่อย
ของฟ้าเป็นหนึ่งนี้เปิดเกมบุกแรกเลยครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งจู่โจมเข้าไปศอกก็มีเหมือนกัน
ชัดเจนแล้วนะครับฟ้าเป็นหนึ่งครับ เนี่ยครับต้องบวกต้องแลกแบบนี้ครับ เดินเปิดเกมเข้าหาแต่ว่าต่อยไม่ค่อยจะโดนจุดโฟกัสนะครับ ก็มีโดน